มีคำถามอีกคำถามหนึ่งครับที่ถามผมเข้ามาเยอะเลยแล้ววันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นคำถามที่ดีครับแล้วก็ผู้หญิงหลายคนประสบกับปัญหานี้อยู่ก็คือว่าทำอย่างไรที่จะไม่ระแวงคนใหม่เพราะว่าคุณโดนคนเก่าทำร้ายมา อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงหลายคนนะครับ แล้วก็ผมขอเล่าแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายกำลังเริ่มคบกับผู้หญิงสักหนึ่งคนแล้วเจอคุณระแวงหนักๆเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร การที่เราไปเริ่มคบกับผู้หญิงหนึ่งคนแล้วรู้สึกว่าโดนเขาโทรตามจิกนะครับไลน์มาปุ๊บ 2-3 นาทีไม่ไลน์ตอบไลน์มาถามอีกอยู่ไหนทำอะไรอยู่กับใครในหัวก็มโนไปเรื่อยๆว่าตอนนี้กำลังจะไปอยู่กับผู้หญิงหรือว่าไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นหรือว่ากำลัง ไปทำอะไรที่แบบว่าหักหลังคุณนะครับอันนี้คือหัวผู้หญิงมโนไปแต่ผู้ชายเขาอาจติดงานติดการอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเจอไอ้แบบนี้ในไลน์เข้าไปเยอะๆเนี่ย หรือว่าเจอโทรเข้ามาแบบ10 missed call 7-8 สายไม่รับอยู่ไหนทำอะไรถ่ายรูปมาดูซิในใจเขาอย่างแรกเลยที่คิดว่าหนึ่ง เขาจะคิดว่า ผู้หญิงคนนี้ทำไมเยอะจังเลย อย่างที่สองทำไมผู้หญิงคนนี้ขี้ระแวงและไม่มีความไว้ใจเป็นพื้นฐานเลย และอย่างที่สามถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับเขาจะรู้สึกว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรอ่ะแล้วฉันจะทนอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้เหรอทั้งที่เพิ่งคบกันหรือว่ารู้จักกันมาไม่นาน เพียงแค่3ข้อนี้มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้ชายคนหนึ่งตัดสินใจเฟดหรือว่าห่างออกจากคุณไป นะครับ ดังนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องอาจจะไม่ยุติธรรมหรือไม่แฟร์สำหรับผู้ชายสักคนนะครับที่เข้ามาคบกับคุณใหม่ๆแล้วว่าคุณดันไปตัดสินเขาจากคนเก่า ก็คือว่าคนใหม่เนี่ยต้องจ่ายให้กับความเลวของคนเก่า อันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องที่คุณกำลังเอาไปยัดเยียดใส่เขา นะครับดังนั้นต้องพึงคิดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนเป็นปัจเจก แต่ละคนเขาก็มีความคิดของตัวเองแต่ละคนเขาก็มี ไลฟ์สไตล์หรือว่าการดำเนินชีวิตของตัวเองเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็น มันไม่ซ้ำกันหรอกนะครับคนเก่าอาจจะไปทำร้ายคุณอาจจะโกหกคุณอาจจะมีอะไรที่แอบซ่อนคุณไว้เยอะแยะมากมายแต่คุณไม่ควรเอาตรงนี้มาเป็นที่ระแวงนะครับแล้วก็ไปบี้จนทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยประสบกับปัญหาในด้านความรักไม่สามารถจะมีรักใหม่ได้สักทีนั่นมันเท่ากับว่าไอ้คนเก่าที่มันเป็นคนเลวแล้วจบไปแล้วเนี่ยมันยังเอาความเลวของมันยัดใส่หัวใจคุณทำให้คุณไม่สามารถจะมีรักใหม่ไปได้อีก แทบจะตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเหรอผมถือว่ามันไม่ถูกนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจจิตใจของผู้ชายแล้วก็คนที่กำลังคบกับคุณอยู่ณวันนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าคุณก็ยังแก้ไม่ออกมันแกะไม่ออกสักทีพี่มันยังไงมันก็อยู่ในหัววิธีที่ดีที่สุดที่ผมจะบอกคุณในตอนนี้ก็คือถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณก็อย่าเพิ่งไปรัก แต่ ทำยังไง อาจจะบอกว่าโอ๊ยถ้าไม่รักแล้วเดี๋ยวก็จะเสียคนนั้นคนนี้ไปนะฮะไม่จำเป็นครับเขาหยอดมาคุณก็หยอดกลับเขาคิดถึงมาคุณก็คิดถึงกลับได้ เขาอยากนัดเจอคุณคุณก็ไปได้แต่คุณค่อยๆดูจนคุณมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาดีกับคุณจริงและรักคุณจริงคุณถึงค่อยทุ่มเทความรักเข้าไปให้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนมั่นใจว่าเขาจะเป็นคนนั้นของคุณจริงๆแล้ววันนั้นแหละคุณถึงจะ เป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้นะครับอย่าให้ เรื่องของคนเลวคนเก่ามาทำให้ คนใหม่ที่ดีพร้อมเดินเข้ามาสำหรับคุณต้องทนไม่ไหวแล้วเดินจากไปเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วถ้าคุณอยากจะพูดคุยกับผมหรือมีปัญหาที่จะปรึกษาพูดคุยกันนะครับเข้ามาที่ Line @clubgig นะครับพิมพ์เครื่องหมายแอดด้วยนะครับข้างหน้าและถ้าคนที่อยากจะดูคลิปย้อนหลังเก่าๆของผมหลายอันเลยนะครับก็ติดตามได้ที่ YouTube นะครับ clubgig เหมือนกันนะครับเข้าไปเรียกว่ากด subscribe กันไว้ได้มีอะไรสนุกๆเราจะเอาไปโพสต์ไว้ที่นั่นแล้วก็ แนะนำกัน สวัสดีครับ